นี่จ้า ให้ชมหิมะ หิมะติดอันนี้บนต้นไม้ค่ะทุกคน นี่จ้า พี่หาเบิ่งค่ะทุกคน สวยงามไหมคะ หิมะเกาะบนกิ่งต้นไม้นี่ค่ะ เออ ของจริงมันงามค่ะทุกคน นั่นล่ะ สะท้อนกับแสงแดดมันงามค่ะ ให้เบิ่งต้นทางพุ้นพุ้นล่ะ เออ งามคักค่ะ ของจริง ทุกคน นี่จ้า พี่ให้เบิ่งค่ะทุกคน ของจริงคือสวยงามมากค่ะ พุ้นล่ะ ป๊าด หิมะเกาะบนต้นไม้ค่ะทุกคน มีแต่สะออนค่ะจ้า พี่อยากให้เบิ่งของจริง <laughs> งามคักงามแน่ นี่นะ มันบ่โฟกัสดิ ป๊าด ว่าสะท้อนกับแสงมันงามคักค่ะทุกคน เห็นไหม งามคักงามแน่ค่ะพุ้นล่ะ โอ้ย ถ่ายรูป ทุกคน นี่จ้า พี่ให้เบิ่งค่ะทุกคน อยู่ใต้ต้นไม้ หิมะติดตามต้นไม้ค่ะทุกคน โอ้ สวยงามมากเลยค่ะ โอ้ หลาย โอ้ -14 องศานะจ๊ะ ตอนเนี้ย -14 องศา โอ้ สวยงามมากเลยค่ะ ตอนเย็นเนี่ย ต้นไม้นี่งามค่ะ หิมะติดตามนี่นะคะ ติดตามต้นไม้ โอ้ สวยงามมากค่ะทุกคน เย้ ทุกคน <laughs> จ้า ปิวหนาวเย็น มือหนาวเย็นแข็งแล้ว นี่มาพักเบรกดื่มฮอตช็อกโกแลตกันค่ะทุกคน นี่เอาปิวเอาฮอตช็อกโกแลตมาในบ้าน มาถ่ายรูปว่าทันได้รูปงามเลย ยังบ่ได้รูปงามเลยเนี่ย <laughs> มือเย็นแล้ว เออ เช็คกัน เช็คกัน ช็อกโกแลตโกโก้ ฮอตช็อกโกแลตค่ะทุกคน นี่เห็นปะ เทน้ำร้อนลงไป วูบ วูบ นี่ ตามด้วย เดี๋ยว วางให้ก่อน โอ้ มันจะแตกวะ ตามด้วยนี่ค่ะทุกคน นี่ตามด้วยนี่ค่ะทุกคน วิปปิ้งครีมนี่ค่ะทุกคน ปิวขอวางไว้นี่ก่อน บ่อยากให้มันเปียก <laughs> บ่อยากให้มันโดนอันนี้ บ่อยากให้มันโดนหิมะ ชุบ โอ้ ว้าว นี่ค่ะทุกคน เห็นไหม ฮอตช็อกโกแลตปิวค่ะ เย้ กินจักคำหนึ่งวันเนี้ย ให้มืออุ่นกัน มีนี่พร้อม มีคุกกี้พร้อมค่ะทุกคน เย้ นี่ค่ะทุกคน ปิวมีคุกกี้นำ แก้หนาว ฮอตช็อกโกแลตกับคุกกี้ นี่จ้า โอ้ หิมะ หิมะตกใจ ได้บรรยากาศเลย ทุกคน นี่จ้า ไปให้เบิ่งสวยงามมากเลยค่ะ เห็นบ่ ป๊าด เป็นตาสะออนนำว่าจ้าทุกคน นี่ไปให้เบิ่งบรรยากาศค่ะทุกคน อยู่บ้านฟาร์ม โอ้ ให้ไปเบิ่งใกล้ๆ ป๊าด นะ หิมะติดตามต้นไม้นี่นะ งามคักงามแน่ค่ะทุกคน เห็นปะ